จัดไปก่อนนอนกับเทคนิค Over Bought Over Sold ในเกม Blitz สินทรัพย์ ห้า วินาทีรู้ผลของ exnova นะครับ วิธีการก็คือดูอารมณ์ตลาดก่อนนะ ถ้าวันนี้เราเห็นสีแดงเปอร์เซ็นต์น้อยกว่ากด put เห็นสีเขียวเปอร์เซ็นต์น้อยกว่ากด call เดินไม้ขั้นต่ำสัก หก ไม้โอกาสชนะ เก้าสิบแปดจุดสี่สี่ ตามเดิมครับ ตามนี้เลยนะฮะ วันนี้ไม่ต้องเปิดหน้าหลายทรัพย์สินครับ ใช้ทรัพย์สินเดียวเลยนะฮะ วันนี้ผมเล่น อี ที เอช ยู เอส ดี นะครับ ก็เปิดอารมณ์ mood ของตลาดด้วยนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ สีไหนเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าเราทายสีนั้นนะครับ แนะนำว่ามีประมาณสัก หก ไม้กำลังสวยนะฮะ จัดไปครับสัก ห้า win เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะครับ ผมดูก่อนนะ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์สีแดงน้อยกว่านะฮะ เราไปที่สีแดงไม้หนึ่งครับ put เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวซื้อครั้งเดียวอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ดูซิได้ไหมนะครับ เรียบร้อยกำไรละไม้หนึ่งนะครับ จบเลยนะฮะอ่ะอีกทีนึงครับ ดูก่อนสีไหนมากกว่าครับ ดูนะฮะห้าวิรู้เรื่องนะครับ อันนี้มันกลางๆนะ มันใกล้เคียงกันมากเลยเนี่ยนะครับ อ่ะวิธีการครับ อยากกันนั้นเลยครับ เปลี่ยนสินทรัพย์ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปยึดติดมากนะครับ เอาสินทรัพย์ได้อะไรอันไหนก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเอาเอาเป็นบิตคอยน์อยู่เว้ย อ่ะนะฮะ ภาพไม่ค่อยชัดนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ อย่าลืมตั้งค่า mood ด้วยนะครับ ตั้งค่า mood ด้วย ตรงนี้ฮะ ตั้งค่า mood นะครับ widget นะฮะ แล้วก็ไปกดตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ อ่ะมี mood ละนะครับ ลองดูครับ เปอร์เซ็นต์น้อยกว่านะ สีแดงน้อยกว่านะครับ อ่ะเตรียมตัวกดไม้หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมเล่นแบบซื้อครั้งเดียวดีกว่านะฮะ เปิบนะฮะ ลองดูครับว่าได้ไหมนะครับ เอ้ย ตอนนี้สีแดงมันมากกว่าแล้วว่ะ เอ้ย ก็ยังมีโอกาสได้อยู่นะ เรียบร้อยครับ ไม้สองนะครับ อ่ะสีแดงน้อยกว่าแล้วคราวนี้ อ่ะสีแดงมากกว่าแล้วครับ คราวนี้เราไปคอนะครับ ไม้หนึ่งอ่ะจัดไปนะครับ เดี๋ยวลองดูซิว่าได้ไหมนะครับ เห็นไหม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 โอ้โห เข้าตลอด เข้าตลอด สามรอบละ อีกที อ่ะเดี๋ยวดูฮะ สีแดงมากกว่านะ นี่ฮะ ได้อีกแล้ว ไม้หนึ่งรัวๆวันนี้ก่อนนอน อีกรอบหนึ่งเว้ย จัดไป ไม้หนึ่ง โอ้โห เป็นไงครับ เป็นไงฮะ นี่ครับ เขาเรียกว่าสูตรนะฮะ Over Bought Over Sold นี่นะฮะ อ่ะ สุดท้ายแถมให้สักรอบหนึ่ง คอไปนะครับ เนี่ย พอกดคออ่านนี้เราได้ไหม ได้สิครับ นี่เห็นไหมฮะ สังเกตครับ ลงลงมาเยอะนะครับ แต่เราเล่นสวนนะ นี่ สวนครับ อ่ะ รอบสุดท้ายละนะครับ เดี๋ยวคลิปยาว จบนะโอเคนะครับไปลองใช้นะครับสูตรนี้นะจริงๆตั้งค่าเป็นกราฟแท่งเทียนก็ได้นะฮะห้าวินะครับรู้ผลนะครับแล้วก็เน้นตรงนี้ครับดูอารมณ์ของตลาดนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มี Over Sold นะครับเราก็จะไปทาง ขึ้นไปนะฮะหรือว่า call นั่นเองนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มี Over Bought ครับเราก็จะทำการ เอ่อ Over Bought ใช่ไหมเราก็ทำการขายครับก็คือ Put นั่นเองนะครับฝากไว้นะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับวันนี้ชิวๆครับเจ็ดร้อย